พี่น้องพี่น้องบ่กดไลค์กดแชร์มันสิบ่ได้เลข ลับชัยภูมิเด้สามตัวสองงวดติดสามตัวสองงวดติดเจ้าเสียข่อยไปบัดนี้แต่ข่อยก็บ่เสียเพิ่นคือกันที่แรก
อืม
ก็บ่ซื้อได้เก้าหกหกหันมันออกมันออกหามเนาะบาดนี้มาหันอีก โอ้ยมาคล้องเก้าแปดแปดเก้าว่าซั่นก็เลยซื้อชิมล่างไปพันคูณพันแต่ว่าได้โตดเนาะค่ะหลายๆคนสิว่าเบิกทรัพย์ได้หลาย ได้พ่อได้ไหว้ปู่พ่อได้เลี้ยงปู่เนาะค่ะแต่ผู้ถือหลายๆน่ะเป็น เอฟ ซี เพิ่นเงินหลายกว่าเบิกทรัพย์ซั่นแหล้ว
เพื่อถูกหลายสุดเท่าไหร่เบิกทรัพย์
สามล้าน
โอ้
เออบ่ได้อันเมียเบอร์เพิ่นไว้ซะแล้วบัดนี้
อ๋อดีใจด้วยดีใจด้วย
สามล้านป้าเจ้าคือได้หลายแท้ดีใจนำเด้อผู้ใดถือหลายๆก็ได้ ก็ถามมาเขามาหลายว่าไปเอามือใดมือไปเอานั่นอุบไว้ก่อนแต่ว่ามือปล่อยก็สิสิบสี่พุ่นล่ะพี่น้อง ก็สิอยู่สิบสามสิบสี่พุ่นล่ะแต่ว่า บ่ทันได้ไปเลี้ยงเพิ่นก็เลย บ่ทันฝันเกี่ยวปานใดแต่ว่าหันว่าฝันน่ะฝันอยู่ต่องวดน่ะฝันว่าอั่นเจ้าของพาผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ อันไปก่อนสิจะได้เลขคนนี้นี่ ไปเบิ่งบ่อพญานาคแหมวงกลมๆแหมแต่ว่าอยู่พระลานหิน น้ำขุ่นขุ่นบ่อพญานาคหยังคือขุ่นแท้เพิ่นว่ายายอันหนึ่งว่าเอ้าข่อยสิเฮ็ดให้มันใสว่าซั่นเบิกทรัพย์แล้วมือไปกวนน้ำน้ำใสติ้งลิ่งขึ้นเลยสีฟ้าสีเขียวมรกต เห็นบ่มันใสบ่บัดนี้ใสเจ้าคือเฮ็ดได้ข่อยเฮ็ดได้คนเดียวเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วกันได้ว่าจั่งซี้ในฝันหั้นน่ะ บาดนี้เลยไปมื้อนั้นไปทำบุญ อ่าพ่อๆแม่ๆที่เพิ่น ถูกแล้วเพิ่นฝากเลี้ยงเราให้ไก่โตเนาะก็ส่วนหนึ่งก็เลยซื้อผักไปให้วัดอาจารย์นิคมเพิ่นเป็นงานไอ้ อิหยังก่องานอิหยังดอกเพิ่นเป็นบุญว่าซั่นเถาะผ้าป่าว่าซั่นเถาะก็เลยซื้อผักซื้ออิหยังไปช่วยงานเพิ่น บังเอิญบังเอิญดอกมื้อนั้น คุณแม่เพิ่นมาวัด พระเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังนั่นๆๆไปถามยายอันนั้นเลาถูกซุงวดซุงวดว่าซั่น ว้ายมาเว้าเข้าหูแต่มาแม่แม่แม่มาพี่ว่าซั่นเอิ้นกันมาบัดนี้คุยถือคอกัน ถือหามาหาเดือนแม่ถือซุงวดจนลูกน่ะเซาให้ขอเอ้าถือป่านนั้นสิไปเซาเฮ็ดหยังล่ะแม่ว่าซั่นเจ้าถือหลายแต่บ่บ่หลายถือแต่ละหมื่นสองหมื่นเพิ่นว่า เป็นหยังคือเซาเลยว่าบ่คันได้รวยอยู่คือสิเซา ลูกว่ามันถือซุงวดหลายย้านแม่เป็นแนวอื่นว่าซั่น ย้านแม่ป่วยว่าซั่นย้านแม่เจ็บแม่ป่วย เพิ่นได้เซาขอแต่ว่าแม่นั่นย่าตะเคียนมาบอกว่าอยากย้าย ภูมินี่ออกมาปากทางเพราะว่าทางเพิ่นสิอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบังเอิญว่าดอนปู่ตาแห่งนี้อยู่ในโรงเรียนเพิ่นซั่นเด้บัดนี้ ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ไปแม่ลูกก็อยากช่วยเฮ็ดแต่ว่าคันบ่ถูกเลขมันก็เฮ็ดบ่ได้พาลูกไปขอเบิ่งดูเจ้าคือเอาแม่นแท้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยพาเข้าไปปรากฏว่าอยู่ในโรงเรียนอีหลีโรงเรียนอีหลีอีหลอนี่พี่น้องนักเรียนงงเลยมาหยังกัน <laughs> โอ้ยก็เลยบ่อยากไปจันทร์ฮอดศุกร์น่ะบ่ค่อยอยากไปดอกกับแม่พ่อเพิ่นอยากย้ายศาลออกมาหั่นล่ะเพออยู่ในเขตโรงเรียนเบิกทรัพย์ก็เลยไปเบิ่งเป็นต้นแม่ตะเคียนบักใหญ่แล้วก็มีชุดชุดไทยแล้วก็มีศาลเนาะเอามาแต่ไสคือได้ตั้งศาลอันถูกเลขเขาเจ้าเลยมากันตั้งศาลเป็นลับๆคือกันลับวงในคือกันคนในบ้านยังบ่ฮู้น่ะไปเขาเจ้าไปเอาส่วนตัวบ่กี่คนน่ะไปเขาถูกซุงวดจนเซาเพราะว่าคุณแม่เพิ่นย้านเพิ่นเป็นแนวอื่นลูกเต้าก็ย้านเป็นแนวอื่นถูกดูโพดว่าซั่นแต่ว่ามันเกี่ยวกันบ่ซั่นเดะเฮาก็บ่ฮู้เนาะความเชื่อของเพิ่นปรากฏว่าไปนั่งอธิษฐานตอนอธิษฐานก็ตามสเต็ปแล้วหลับตาเพื่อเลขมันลอยว่าซั่นหลับตาเว้าไปเว้ามาซ้ำเลขธูปน่ะออกเมื่อนตาเมืองเกิ้งขึ้นมาเห็นอันผู้หญิงใส่ชุดไทยสีชมพูเห็นแต่ทั้งหลังไวๆย่างเขาหลังต้นตะเคียนโอ้ยเจ้าคือฮู้เขาคือฮู้ว่าเฮามาเอาเลขเฮือว่าซั่นเขาเจ้ามาเอาเลขนำบ่แม่นผู้ใดล่ะอยู่หลังนั้นว่าซั่นเด้เขาเจ้าเราบ่เห็นจักคนไปนำกัน สามสี่ คนน่ะนะก็ย่างอ้อมไปเบิ่งหลังแม่ตะเคียนบ่มีไผพี่น้องถูกหลอกกลางเว้นผีหลอกกลางเว้นเว้าง่ายๆคือเฮี้ยนคักแท้กลางเว้นก็ออกมาให้เห็นคักกว่ากกบักขามชัยภูมิไปชัยภูมิยังบ่ทันเห็นผีย่างเพ่นพ่านเด้เด้มีแต่ไปเห็นศาลแล้วก็จุดธูปแล้วก็แม่นแล้วก็เพิ่นซูนซูนเบิกทรัพย์ซื่อๆแต่อันนี้นะย่าตะเคียนดอนแห่งนี้ดอนปู่ตาแห่งนี้นะกลางเว้นแท้ๆก็ย่างเข้ากกไม้
ผีย่างเป็นบ้าน โกรธเดี๋ยวว่าย่างเปลี่ยนผ่าน
พี่น้องก็ที่แรกก็คิดว่าเขามาขอเลขนำเห็นเฮาเอาเลขกันคันฮู้ว่าผีก็แล่นโลดแล้วเนาะบัดไปเบิ่งแล้วบ่มีไผได้เลขธูปน่ะแปดห้าเก้าอันนี้ไผมากะจับแต่ว่ากลับหัวไว้หน่อยๆแปดห้าหกบาดนี้สิมาใจขึ้นแปดห้าหกที่บัดนี้หมู่บ้านนี่ล่าสุดพระธุดงค์โทรมาเว้าไปเว้ามาคือส่งเว้าคือพระแท้ปู่ว่าซั่นอ้าปู่เป็นพระธุดงค์ว่าซั่นเลขตัวนี้ปู่บ่เคยบอกไผปู่บอกเบิกทรัพย์ผู้เดียวปู่ถือสู้งวดสู้งวดหลุดก็บ่ฮอดสามงวดเพิ่นว่าอัดเอาหนักๆเอาตัวละหมื่นโลดเด้ออีหลาว่าซั่นเลขอีหยังล่ะปู่ข่อยสิมีเงินซื้อโตนั่นละโตใดว่าซั่นแปดห้าหกบ่บอกไผบ่มีไผฮู้ปู่ซื้อผู้เดียวถือผู้เดียวแล้วว่าเราธุดงค์ไปเรื่อยๆแล้วว่าโทรมาจากเหตุบ่ว่านี่ได้เมมเบอร์ไว้อยู่เนาะหันบ่ได้อัดเสียงเดี๋ยวมีโอกาสสิอัดเสียงให้ฟังเลขอีหยังล่ะเลขลับปู่นี่ล่ะมันมาแปดห้าหกมันลงล็อกเลยแต่ของเจ้ามันแปดห้าเก้าแล้วว่าใจขึ้นได้ไปซื้อเลขห้องกะมาเด้นี่
ที่มาช้านี่ไง
เว้ยสิบสี่นี่ล่ะค่ะวันที่สิบสี่ สิบห้านี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี รอไว้เลยเนาะค่ะ รับชัยภูมิอันนี้ส่วนตัวเนาะค่ะ มีแต่หมองแข็งแข็งที่เอามาเว้านี่ มีแต่หมองถือห้าเดือนพุ่นนี่นี่
มีแตะมอง
ยาตะเคียนนี่
มีแตะมองให้ถือกสามตัวติ
ให้ผีกระถือกันได้ที่พุ่นนี่ได้ซื้อที่พุ่นนี่นี่ มีแต่หมองแข็งแข็งคักคักแม่นแม่นพุ่นนี่นี่ บ่ธรรมดา แต่ว่าคันแปดห้าเก้าออก พี่น้องบ่ต้องฮอดชัยภูมิบาทนี่ เป็นลมตั้งแต่อยู่ยาตะเคียนพี่ละได้หลายคือหลายคันออกตัวนี้บอกไว้ก่อน
ป๊า
สิบ่เก็บเสียงไว้ห้องเมื่อเลขออก
ด <chuckles>
<laughs> เสียงสิเบิด
จะเป็นถูกจนสิเป็นลมบ่จ้า
มาห้องน้ำกันเด้อมากรีดน้ำกันเด้อแต่มันออกมันใจแห้งเพราะว่าเห็นกลางวันแสกๆค่ะนะบ่เคยเห็นจ้าเทียไปเอาเลขใส่ก็ได้ โอ้มามาประทับใจมองนี่แท้กันฮู้ว่าเป็นผีคือสิแลน <laughs> เอาจะบ่คิดว่าเป็นคนมาขอเลขมื้อนั้นโอ้จะแม่นหูไว้ตาไว้เห็นเอาเลขก็พากันมาเบิ่งว่าซั่นในใจนั่นว่า
จ้า
บัดมันบ่แม่นซั่นแหล้วบัดนี้ฟ้าวเมียอย่างไวเลยมื้อนั้น
ของแท้
ของแท้แล้วมื้อนั้น เอาแต่ว่าเบิกทรัพย์น่ะมักนั่นแปดห้าเก้าเด้อค่ะเด้อบอกตัวมักซื่อๆรอไว้อีกนิดเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ
ค่ะ ยกอีกจักเที่ยนะค่ะ
ได้แน่นอนเนาะค่ะ
โตมักโตชอบ มีแต่หม้องแม่นแม่นตัวนี้
มีแต่หมองแม่นๆบ่ให้เบิ่งกะว่าถือกะสิฮ้องผู้เดียวอีกแล้วเนาะ
สมองแข็งแข็ง
สิถืออยู่ผู้เดียวเลขออกมาจังเว้าสิว่าอีกล่ะ บ่มักกะอย่าจัดเด้อมักจังจัดเด้อมีเข้ามีหลุดค่ะ ความหวังก็มีซุคนเนาะ ผู้ใดก็อยากรวยเบิกทรัพย์ก็อยากถืองวดเดียวให้มันได้อันรางวัลที่หนึ่งเพราะนั้นจังบ่ได้ถือดู รางวัลที่หนึ่งไปตั้งหลักได้สำบายพุ่นเด้พี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้พุ่นเด้แต่ก็บ่แน่นะคะงวดที่แล้วก็มีคนได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะแขนแขนมาแล้วเนาะค่ะ
จ้า แค้นแค้นสามล้านเลยบ่จ้า
จ้า เอามันมันเห็นไปเห็นไป
จ้า
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่เบิกทรัพย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปค่ะ
ดีครับ